เรามารู้เรื่องกรรมกัน ถ้าเราไม่รู้เรื่องกรรมแล้วเราก็จะไม่รู้จักคำว่ากรรมคืออะไร มนุษย์ต่างเกิดมาแล้วย่อมมีกรรม สัตว์นะย่อมมีกรรมเป็นของของตน นะมีกรรมเป็นผู้ให้ผลนะมีกันมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มาเรามีกรรมอะไรเนาะมาเกิดมาชาตินี้ เราต้องรับวิบากกรรมเก่าและก็กรรมใหม่เพราะเหตุอะไรบ้างเราเข้าใจกรรมก่อนที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรง ตรัสเอาไว้ ในพระสูตร นะ พุทธวจนะแก้กรรมเล่มที่ห้า หน้าที่เจ็ดสิบเก้านะตัดเรื่องกรรมอะไรไปบ้างเราจะได้แจ่มแจ้งว่ากรรมที่เราประสบกันทุกวันทุกวันเนี่ยเราจะได้รู้กฎแห่งกรรม <laughs> ถ้าเราไม่รู้เราก็มืดอ่ะนะ คนเราที่เกิดมาเนี่ยที่มีอายุสั้นที่พระศาสดาตรัสเอาไว้เป็นผู้ที่ฆ่าสัตว์นั่นเอง เกิดมาเป็นมนุษย์อายุสั้น นะถ้าตายไปแล้วไม่ตกนรก นะก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ในที่ใดๆในภายหลังจะมีคนอายุสั้นแต่คนไหนเว้นจากการฆ่าเนี่ย กับ เว้นจากการฆ่านะ กลับมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเขาจะอายุยืนเนี่ยพระเจ้าตรัสเอาไว้อย่างนี้ และบุคคลใดที่เกิดมาแล้วมีโรค มากกับมีโรคน้อยเนี่ย บุคคลใดที่ เป็นคนที่เบียดเบียนสัตว์เนี่ยนะเบียดเบียนสัตว์ไม่ว่าจะเป็นสัตว์มนุษย์เนี่ยมนุษย์เบียดเบียนด้วยวาจาใจและเบียดเบียนทุกวันเนี่ย หรือสัตว์อื่นๆเนี่ยเบียดเบียนนะ นะเกิดในชาติหน้าก็ แต่เขาตายไปเนี่ยเขาจะไปตกนรกเบียดเบียนมากนะ กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะมีโรคมาก นะโรคมากนะถ้าเขาไม่มีการเบียดเบียนก็กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะมีโรคน้อย นะมีโรคน้อย คนที่มักโกรธ นะมักโกรธอยู่บ่อยๆแม้แต่ถูกว่านิดหน่อยก็โกรธมีใจผูกพันคิดพยาบาทโกรธอยู่ตลอดเวลา นะถ้าเขาตายไปแล้วจะไปตกนรก ถ้าเขาตายไปไม่ตกนรกกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ ในที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคน มีผิวพรรณทรามนะผิวพรรณไม่สวยนั่นเอง แต่แต่ว่าคนไม่มักโกรธนะนะแม้แต่ถูกว่าไม่มักโกรธถ้า เขาตายไปไปเกิดบนสวรรค์แต่เขาไม่ได้เกิดบนสวรรค์เขากลับเกิดเป็นมนุษย์ก็จะมีผิวพรรณหน้าเลื่อมใสนี่พระพุทธเจ้าบอกไว้ คนที่มักโกรธและคนริษยาเนี่ย ไปริษยาเขา มีทรัพย์สินเงินทองริษยาเขาได้ดีริษยาในสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันเราไปคิดริษยาไหม